ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Tien-Review อีกเช่นเคยครับ ไม่ได้ทำคลิปแนว แนวอะไรดี แนววิธีทำ step by step นานมากนะครับ จะลืมวิธีทำเอาครับ โอเค คลิปนี้ผมจะมา ขึ้นนะครับ ตัววิดีโอ short YouTube นะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่ผมใช้นะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวลงไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ลำดับแรกเนี่ยหน้าจอของเรานะครับ ผมจะมีแอปพลิเคชัน YouTube อยู่แล้วนะ ผมก็กดไปที่ YouTube นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครอัพคลิปอะล็อกอินเครื่องตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ จากนั้นนะครับก็แตะที่ปุ่มบวกข้างล่างเนี่ยกดบวกเข้าไปครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี ฟีเจอร์ข้างล่างอยู่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะมี วิดีโอนะครับ Short Live นะครับ ซึ่งในโหมดวิดีโอเนี่ยมันจะดึงวิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเราอะมาแสดงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะให้พูดถึงหมวดวิดีโอก่อนนะครับ ผมจะอัพคลิป Short นะครับ แล้วก็การแท็กที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคฮะ คลิปแรกที่จะทำ นะครับ ก็คือเจ้า Daily Fit Mask นะครับ Daily Fit Mask คืออะไรนะครับ มันคือที่ผมอัดวิดีโอไปแล้วนั่นเองนะ นี่เห็นไหม อ่าใหญ่ไป ขยับไปนู่นกันแล้วกัน มันคือสิ่งนี้นะครับ เวลาเราจะทำรีวิวเราก็ถ่ายรีวิวอะไรของเราไปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็บันทึกคลิปเอาไว้รอขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมวางเอาไว้ก่อนนะครับ เจ้า คลิปแมสนะครับ ทีนี้ เราก็กดเลือกครับปึ๊บ เนี่ยก็จะมีเสียงที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ทีนี้เวลาผมรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อนเวลาผมรีวิวเนี่ยตามกฎของคลิป short ที่ว่าขยายเป็นสามนาทีแล้วในแนวตั้งนะ ผมจะไม่ค่อยทำแบบนั้นนะ ช่องผมส่วนใหญ่ผมจะขยับให้เหลือประมาณหนึ่งนาที แต่ถ้าให้ชัวร์ผมจะจะอยู่แค่ห้าสิบเก้านาที อ่าเนี่ยก็จะเผื่อเวลา อ่าแล้วคลิปก็จะเริ่มต้นไปนะครับ คลิปก็จะรีวิวอะไรของเขาไปนะ ซึ่งอันเนี้ย เวลาผมจะอยู่ที่ อ่าห้าสิบเก้าจุดห้าวินะครับ เนี่ยเพื่อให้เข้าเงื่อนไขของวิดีโอ short นั่นเองนะ ทีนี้มาต่อครับเวลาเราทำงานเราก็กด next ไปครับ เออแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ให้ process ของการอัปโหลดขึ้นไปก่อนนะครับ เออรอ อืม อันนี้อยู่ที่ขนาดไฟล์อินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> ว่ามีความรวดเร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็เครื่องที่ใช้ว่าแรงไหมนะครับ ในการอัปโหลดนะครับ นี่รอครับ อ่ะ มาแล้วฮะ อ่า จุดนี้นะครับที่ต้องตั้งใจดูละไคลแม็กซ์นะครับ ก็คือผมจะไม่ค่อย add sound นะเป็นดนตรีอะไรพวกนี้หลังๆไม่ได้ใช้แล้ว ผมเจอคลิปผมเจอปัญหาเรื่องเสียงห้ามใช้ใช้เสียงและห้ามติดแท็กอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยหลังๆมือเลยไม่ค่อยใช้เสียงแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ทีละอันนะให้ดูตั้งได้ไหมเนี่ย เอาม็อบใกล้ฉัน อ่ะ โอเค น่าจะตั้งได้ประมาณนี้ อ่า สูงขึ้นมาหน่อย จะได้ไม่ต้องคอยถือ โอเค อิสระละ สุดจุดแรกที่อยากจะให้ให้ดูนะครับ ก็คือไคลแม็กซ์ของเรื่องก็คือเจ้าเจ้ารูปที่เหมือนปุ่มปุ่มสติกเกอร์ครับ เออมันเป็นฟีเจอร์ของทาง YouTube นะครับ อยากจะให้ดูกัน ก็คือตัวนี้ นี่ ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมี image คิว แอนด์ เอ at your pro quiz นะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดปกติจะมีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดใครทำ YouTube Shopping ได้แล้วเนี่ย มันจะมี Product ขึ้นมานะ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะได้ฟีเจอร์นี้นะ มันก็คือเข้าร่วม Affiliate YouTube ที่เป็น Shopping อ่ะ เปิดฟีเจอร์นี้แล้วผมก็กดจนได้อันนี้มานะครับ Product นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเรากด Product ครับ พอกด Product เข้าไปเนี่ย เขาจะมีให้ Search Product นะครับ นี่ Search Product ซึ่งเจ้า Product ของผมวันนี้มันคืออันนี้นะ มันเป็นของ IRISOHYAMA นะ อืม เราก็ลองกดพิมพ์ IRISOHYAMA ดูนะอันนี้ลองค้นด้วยแบรนด์นะครับ Iris อืม โอ ยามะ อ่ะหน้าจอถ้าเห็นไม่ชัดผม cap screen ให้อยู่ที่หน้าจอด้วยนะ จะได้ดูพร้อมกันได้อ่ะเขาก็จะมี Product ของอันเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะ Iris เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เจอเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีครับ วิธีที่ทำให้เจอนะครับ เรากลับปัดออกไปก่อนนะครับ มัน มัน มันเซฟไว้อยู่นะ เรากลับมาทำได้นะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ iPhone นะ เออ แต่ถ้า Android เดี๋ยวถ้าได้ทำเวอร์ชัน Android ผมทำให้ดูอีกทีนึง เราไปที่ Shopee นะครับ เราแท็ก Product ไว้ที่ Shopee เนาะ ตามหลักของ Affiliate นะครับ ทีนี้ครับ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ที่เอ่อ Shopee หน้าแรกนะครับ กดไปที่รูปกล้องครับ นี่ฮะ จากนั้นนะครับ ใช้ครับกล้องให้เป็นประโยชน์นะครับ ถ่าย Product ครับ เนี่ยนะครับผมอาจจะขยับออกไปหน่อยนะ เพราะว่ามันคับแคบนิดนึงนะครับ นี่ก็ของ Iris อีกแล้ว อ่ะ ถ่ายแบบนี้ไปครับ เพื่อให้ทำการ search นั่นเองนะครับ ถ่ายอ่ะแชร์คลิปนี้ผมถ่ายในถ่ายอีกแล้วนะครับ อ่าพอถ่ายออกมาได้ปุ๊บ ก็จะ detect ขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเราหาสินค้านี้อยู่ที่ Shopee นะครับเดี๋ยวผมใช้มุมมองตรงนี้เลยแล้วกัน นะ นี่เรากำลังจะ preview ตัวนี้ นะครับ ก็กดเลือกเข้าไปครับ ทีนี้ครับบอกว่าเราอยากจะแท็กร้าน Official แล้วก็scroll ดูนิดนึงนะครับว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเป็น Official จริงๆฮะอันนี้เป็น Official จริงๆนะครับ ซึ่งหาของด้วยวิธีนี้จะค่อนข้างแม่นนะจากที่ผมลองหลายๆตัวนะครับ พอเราเจอตัวนี้แล้วนะครับ เนี่ย เราก็ จะได้ตัวของ ข้อมูลมานั่นเองนะครับ วิธีการที่เราจะกลับไป YouTube นะเรากดแชร์ตรงขวาบนนะครับ แล้วก็บอกว่าขอคัดลอกลิงก์นะฮะผมก็กดคัดลอกลิงก์ อันนี้จะคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จเรากลับไปครับ ที่ YouTube ของเราครับ แล้วก็เคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาที่เราคัดลอกลิงก์ครับมาวางครับ เนี่ยวิธีวิธีจะวางเมื่อกี้เราคัดลอกลิงก์จากตัว Shopee แล้วนะครับ เราเอานิ้วครับแตะค้างไว้ครับ แล้วก็ปล่อยครับ จะมีคำว่า paste วาง paste วางหรือใช้ภาษาไทยก็วางเอาวางครับกดวางเข้าไปครับ วางครับเราจะได้ลิงก์ Shopee ฮะจากนั้นครับ ข้างล่างครับ กดค้นหาครับ คีย์บอร์ดผมค้างแล้วหรือยังไร เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ บางทีมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นนะ เอาใหม่นะครับ กดที่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Product นะครับ Product ครับ อ่า หลังจาก Product แล้วนะครับ เอาลิงก์เมื่อตะกี้ครับ วางครับ นี่ฮะ แล้วก็ กด Return หรือตรงเนี้ยครับ หรือใครเป็นผู้ Search ก็กดไปนะครับ YouTube ครับ ก็จะทำการหมุนหา Product ครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ไปครับ บอกเลยวิธีนี้ปักลิงก์ถูกตรง Official แน่นอนนะจ๊ะ อืม อันนี้นะครับ Daily Fish Math นะครับ อ่า โอเค ถึงไหนแล้วนี่ อ่ะ วิธีปักนะครับ ก็ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหลังนะครับ กดบวกเข้าไปครับ จากนั้นก็ ก็จะวิวดูก็ได้ครับ ก็จะเป็นตะกร้าของตัว IRISOHYAMA นะครับ ขึ้นมาครับ กดปุ๊บ แล้วก็ go to store ก็จะไปที่ Shopee นะครับ เช็คได้ครับแบบนี้ ไป Shopee เรียบร้อยครับ Affiliate เราเอา back กลับไปครับ นี่ก็กากบาทกลับมา ทีนี้ครับ พอเรา add ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นสินค้าหนึ่งชิ้นเนาะ นี่ นี่นะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งครับ มีเสียงผมไปด้วย อีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้น่าจะหลุดไป
อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นหน้ากากป้องกันไวรัสเชื้อโรคฝุ่น
รอครับ กดบวกครับ แล้วก็กด next ครับ
พีเอ็มสองจุดห้า แบคทีเรีย
อ่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
รอหน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ
ก็คือผมอะวิ่งเนาะแล้วผมอยู่กลางแจ้งมากๆก็
เดี๋ยวหยุด อึ๊บ อ่ะ อันเนี้ยผมเจอประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน บางอันน่ะ มันไม่ขึ้นรูปรูปของ Product มาให้ เห็นไหมมันจะมีแต่คำว่า Affiliate ลอยๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมลองไปหา เพิ่มเติมดูนะ ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ บาง Product ก็มีรูปสินค้าให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเจอแบบนี้เราก็จะอาจจะมีวิธีแก้นิดนึงนะครับ เข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งครับ เราเราอาจจะใช้ คำค้นเดิมกดเข้าไปครับ คลิปนี้จะนานแล้วนะครับ เวลาทำ step by step นี้จะค่อนข้างนานนะครับ IRISOHYAMA หน้ากากอนามัยนะครับ เมื่อกี้เราแท็กแบบนี้ไป ขอดูอีกทีนึงถ้าไม่ขึ้นผมจะเปลี่ยนวิธีนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเราจะแก้ยังไงครับ เราไปที่ Product อีกทีนึงครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ IRISOHYAMA หน้ากากอนามัย อืม ถ้าตรงสีตรงรุ่นแล้วสติกเกอร์ไม่ขึ้นนะครับทำแบบนี้ได้นะครับอ่ะ ก็จะมีมาหลากหลายเลยทีนี้ นะอันนั้นปัก Official มาแล้วขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับแต่ว่าอยู่ในหมวดของหน้ากากอนามัยนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองอันแรกดูเนาะเนี่ยหน้ากากอนามัยเหมือนกัน อันที่สองก็มีนะครับ นี่ฮะ อ่า ปักเข้าไปครับ เอาที่เหมือนกับกล่องเราเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะเพราะว่ารูปมันเหมือนกันในกล่องเรารีวิวเนาะปักปักเข้าไป มันสามารถปักได้หลายอันนะครับ ผมก็ปักให้อยู่ category ของ IRISOHYAMA นะครับ ปักไป ถ้าเกิดร้าน Official รูปไม่ขึ้นเราก็แก้ได้ด้วยวิธีนี้ประมาณหนึ่งนะครับ เราจะดูได้ว่าเราปักไปแล้วกี่อันนะครับ จะผ่านตัว ด้านล่างนี้ครับว่าปักไปกี่อันนะครับ ปกติเนี่ยนี่เรียกว่าปักเลยเรียกว่าแท็กแล้วกันอืมศัพท์นี้เขาเรียกว่าแท็ก ปกติการแท็กอันเนี้ยมัน มันจะมีบางร้านด้วยที่เขา เอาของออกหรือว่าลิงก์มันเสีย ผมก็เลยต้องปักเผื่อนะ อันนี้ผมแชร์ไว้ก่อนเพราะผมโดนหลายอันมาก ลิงก์หายอะไรเงี้ยนะ แล้วก็กด next ไปครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง อันเนี้ย ยังเรียกสติกเกอร์จากอันแรกอยู่ ซึ่งมันไม่มา พอเราไม่มาเราต้องแก้ไงนะครับ เรา ไปที่ Product นะครับ แล้วก็รอ เดี๋ยวนะครับ เกิดอะไรขึ้นวันนี้ Product อึ๊บ ไม่มา เดี๋ยวผมเวียนคลิปจนเน็ตมันเอ่อไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ Iris โอ้ อย่า เวลาเราตั้งค่าตรงนี้มันจะวนๆแบบนี้แหละครับ อืม มีกล่องแบบเดียวกับที่เราอยากได้ไหม ไม่มีเราหาเพิ่มเติมนะครับ หน้ากาก อ่ะ อ่ะ มีไหม อืม มี นี่ครับ หน้ากากอนามัย IRISOHYAMA เราลองแท็กดู แล้วก็ X ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เจ้านี้ได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมี เกิดเหตุนี้ก็ดีครับ จะได้อธิบายเรื่องนี้ด้วย มันจะมีบางทีเราติดไปแล้วเขาไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ ถ้าเคสแบบนี้คือมีสติกเกอร์ให้แล้วนะ จอที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็คือตรงเนี้ยผมแปะสติกเกอร์ได้แล้วนะ ทีนี้ครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็ต่อเลยนะครับ อืม เราก็สามารถที่จะตกแต่งได้นะครับ เราจะเพิ่มฟิลเตอร์ก็ได้ นะ ที่ YouTube เนี่ยเขามีฟิลเตอร์ไว้ทำให้ภาพมันสวยๆได้นะ เผื่อใครถ่ายคลิปมา ที่มืดนะครับ อยากหรือว่าที่แสงจ้าเกินไปนะครับ หรือว่าทำขาวดำ นะครับ ในบางคอนเทนต์ อ่ะ ผมปรับมาดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ทีนี้ผมก็จะ ปรับส่วนต่อไปที่ผมชอบทำคือผมจะมาพิมพ์เทคตรงนี้ครับ ประมาณว่า สั่งซื้อ อืม สั่งซื้อ แล้วก็ ชี้ครับ ผมบอกเลย นี่ฮะ
ก็จากจาก
ชัดเจนนะครับ แล้วมันย้ายได้นะครับ
ทั้งกองฝุ่นทั้งกอง
นี่ เท่ากับว่าเรากำลังจะบอกว่าคลิปนี้เรา ทำการ ปักนะครับ ตัว Product ตรงกับของที่รีวิวแล้วบอกว่าสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ใส่ข้อความนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตกแต่งแล้วนะครับ มันเพิ่มข้อความได้อีกนะครับ เอ่อ อืมผมก็นี่เลย ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปดูนิดนึงครับนี่ สรรพคุณนะครับ ป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แบคทีเรียในอากาศนะครับนี่ แล้วก็ ป้องกัน ฝุ่น เราก็ใส่เลยเพราะว่า นี่ สรรพคุณนะครับ เราก็ใส่แบบนี้ให้เห็นได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเอาที่ผม ศึกษามาแบรนด์นี้เป็น Product ของญี่ปุ่นนะครับเราก็อยากกันนั้นเลยครับ มาตรฐานนะครับ นี่ แล้วก็ตกแต่งนะครับความสวยงามตามชอบครับสติกเกอร์ครับมีให้ครับเราก็ใช้ครับ คลิปนี้ยาวผมบอกเลยแต่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่านะครับว่านานๆจะทำคลิปแบบนี้นะครับ เออนี่ นี่ฮะ
ก็เลยจัดมา
เราก็เลยได้แบบนี้ครับแล้วก็สามารถจะปรับลูกเล่นตรงนี้ไปลองเล่นกันดูนะครับผมบอกว่ามันคือมันมีเยอะผมไม่สามารถทำจบในคลิปเดียวได้ แล้วก็ลากลงมานะครับ จะเห็นว่าสเกลที่เราลากไปเนี่ยจะเห็นเงาเงาหน่อยนะครับเงาคืออะไรนะครับ เวลาเราอัพคลิปอะมันจะมีรูปโลโก้ช่องเราใช่ไหมครับชื่อช่องแล้วก็ปุ่ม Subscribe แล้วก็ description คลิปจะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็แถวเนี้ยมันจะเป็นไลค์แชร์ ต่างๆคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์ซะแล้วคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตัวแชร์นะครับจะขึ้นปุ่มอยู่แถวนี้เพื่อไม่ไม่ให้มันเป็นการไปบดบังครับจริงๆมันลากในทางจอนะครับเออผมก็ลากนี้แล้วถ้ารู้สึกมันบังสินค้าครับผมก็จะ ลากลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่ายังคงให้เนื้อหาอยู่นะครับแล้วก็ใส่ นะครับเข้าไป นี่
ไม่มี
เดี๋ยวมีใครจะไม่รู้จักธงชาติญี่ปุ่นไหมเนี่ย เออ นี่ นะ
อันนี้ที่ผมได้มาก็จะเป็น
โอเค ประมาณนี้แหละครับเวลาผมแต่งคลิป ที่มาทำตัว
ก็จะมีอยู่ยี่สิบชิ้นนะก็ลองมาลองดูนะอันนี้ก็จะมี
อะไรอ่ะ ชอบ เอ่อ YouTube Short แล้วก็อ่า ShopeeAffiliate นะครับ
รีวิวเต็มคลิปหน้าวิ่งกันดูนะครับ
อ่า ตอนนี้ หน้าจอนี้ผม ฟ้องแล้วนะครับบอก unregister อยู่นะครับ ตอนนี้ น่าจะครบแล้วนะครับในขั้นตอนที่ผมทำเนาะ recap กันนิดนึงนะครับก็จะมีผม กดไปที่ตัว ตัวสติกเกอร์ด้านล่างเนี่ยเพื่อ add รูป Product นะครับ แล้วก็เขียน
เชื้อโรคฝุ่น
call to action นิดนึงนะครับว่าให้สั่งซื้ออยู่เนี่ยแล้วก็ใส่ข้อความว่าอันนี้ มันคือ สินค้าอะไรนะครับ แล้วก็เราทำการ unbox นะครับ
ก็จะ
โอเคตรงนี้
ทั้งกอง
อ่าจุดเสียง <laughs> เสียงผมตีกันอีกแล้วลืมกด pause ต่อมาเราก็กด next นะครับ แล้วก็รอการอัปโหลดไปสู่ YouTube ของเรานั่นเองนะครับ รอครับจังหวะนี้ ถึงไหนแล้วเนี่ย
สองจุดห้าตอนวิ่ง City Run
อ่า อ่า โอเค ทีนี้ครับที่เหลือก็จะเป็นการตั้งชื่อคลิปแล้วนะครับ ทีนี้ผมเอามาดูที่ ตรงนี้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ครับ รูปดินสอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เราสามารถเลือกเฟรมที่เราอยากได้ออกมาได้นะครับ เนี่ยสุดเฟรมว่าอยากได้ตรงไหนนะครับ ผมก็ เอา จังหวะที่ ที่ที่เราอยากได้นะครับอ่ะผมอยากได้จังหวะนี้นะครับ ผมก็ นี่ทุกไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเป็นจังหวะที่ฟีดแล้วจะเห็นคลิปเราเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ เราตั้งชื่อได้นะครับ ก็คืออาจจะพิมพ์ไปก็ได้ครับ เอ่อ Daily Fit App อืม อ่ะ แล้วก็ อนามัย กัน กันฝุ่น นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อ่ะ ผมก็จะบอกว่าเป็นหน้ากากอนามัย พี เอ็ม สองจุดห้า เขียนประมาณนี้นะครับ อืม จริงๆแล้วอ่ะ title ตรงนี้มันมีเทคนิคอีกนะ ก็คือ ชื่อ Product คำค้นที่ทำให้ติด เอส อี โอ อ่ะ แต่คลิปนี้คือมันนานมากแล้วนะ ผม ขอทดไปคลิปถัดไปแล้วกันนะ ตอนนี้มัน ยี่สิบ นาทีแล้วเกรงใจได้เลยใครดูจบไม่จบก็ไม่รู้อ่ะ อืม อ่ะ แล้วมาต่อนะครับ ส่วนสาระสำคัญต่อมานะครับ ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ relate วิดีโอนะครับ อันนี้ผมยังไม่มี relate อะไรนะ แต่ว่าก็มันก็ปักมาย้อน คลิปเก่าๆของเราได้นะครับ อันนี้พวกที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อยมาปัก relate ตามหลังได้ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เรา tag product ไปแล้วครับ เราสามารถ tag product ได้อีกนะครับ ถ้าเกิดจะมา tag ที่หน้านี้นะครับ เราไม่ได้ tag แล้วก็เว้นเอาไว้ ต่อมานะครับ น่าจะหมดแล้วครับ ที่เหลือไม่ค่อยได้ตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเดิมๆนะครับ ใครที่มีช่องอยู่แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ว่าอันนี้ผมทำแค่ตัว tag product เฉยๆ โอเค ทีนี้พอเรา ปักรายละเอียดพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากด อัปโหลด Short ครับ กดไว้ปึ๊ก ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำการ อัปโหลดแล้วก็รอครับ นี่ฮะ รออยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใดๆนะครับ เอ่อ uploading ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รอ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของแต่ละบ้านของแต่ละท่านแล้วนะเนี่ยให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้เบลอ <laughs> กล้องไม่โฟกัสนะครับ เอ่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย อืม ขออภัยด้วยนะครับ จะ จะแบ่งเป็นสองตอนก็ ก็ดูจะกระไรอยู่นะครับ เออ อืม รอครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะ jump cut นิดนึงนะให้ไวๆหน่อยเผื่อ ใครมาดูแล้วจะรู้สึกว่านาน อ่ะ ซีวิดีโอได้แล้วครับ อัพโหลดเสร็จแล้ว เข้าไปดู อ่ะ วิดีโอ Short มาสิจ๊ะ ก็จะต้องรอ refresh นิดนึงนะครับ อืม ยังไม่มา ถ้ายังไม่มาเราไปกดวิว กด back ก่อนนะครับ ก็ ดู view channel นี่ขึ้นมาละ กดเข้าไปดูครับ ตึ๊บ รอครับ
ได้อะไรมานะครับ
อ่ะ
IRISOHYAMA หน้ากากอนามัย
วิดีโอที่ผมอัพขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
ใส่สบาย
สิ่งนี้ยังไม่ขึ้นมาครับ
สิบชิ้น สีเทา
อืม
และสีเบจนะครับ มาดูข้างใน
เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
ก็คือบอกว่าเป็นหน้ากากป้องกันไวรัสเชื้อโรคฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบคทีเรีย
เหตุการณ์เนี้ยผมเคยเกิดขึ้นมาก่อน จำตอนที่ Tag Product อะครับ มันจะมีว่าให้ tag อีกครั้งนึงเนาะ แต่ผมไม่ได้ใส่ไปก็ไม่เป็นไร มันก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ครับ เหมือนการแท็กครั้งแรกอะให้ให้ดู layout นะ ซึ่งก็ดีเหมือนกันที่ผมได้มาทำคลิปนี้ บางทีผมก็ได้ทวนเหมือนกัน เดี๋ยวไปเข้าไปดูช้อปปิ้งสิ อืม มาไม่มาไปช่องคนอื่นซะงั้น
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
รอครับ อ่ะ ผมมีอีกนิดนึง ก็คือผมอ่ะเพิ่งเอาคลิปขึ้นไปเนาะ อาจจะต้องรอให้ YouTube เขาประมวลผลก่อน นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้อะไรมานะครับ IRISOHYAMA หน้ากากอนามัย Terrific Man นะครับ ไซส์ S นะครับ สง ใส่สบายกระชับใบหน้าแบบกล่อง
อ่ะ รอครับว่าจะมาไหมนะฮะ
ยี่สิบชิ้น สีเทา อ่อนและสีเบจนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ
อืม อันนี้ก็คือเออ
อันนี้ก็คือ
ถ้าเราเจอปัญหานี้เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยว ต่อเลยดีกว่า มันอีกนิดเดียวเอง นะ วิธีการแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว สั่งซื้อและรูปสติกเกอร์เนี่ยเขาไม่ขึ้นมาอยู่แถวนี้นะ สติกเกอร์ที่เรา tag mask ไปเมื่อตะกี้เนี่ยครับวิธีแก้ไขนะครับเราก็ กลับมาที่ YouTube Studio นะครับ มาที่ YouTube Studio แล้วก็ไปที่ Content นะครับ รอครับ จากนั้นเนี่ยกดดูสักหนึ่งทีครับว่ามาไหม เป็นการ recheck นะครับ เรา เข้ามาที่ YouTube Studio มันแก้ไขตามหลังได้ครับ กดที่รูปดินสอบริเวณนี้นะครับ เนี่ยดินสอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Tag Product ข้างล่างตรงนี้นะ กด Tag Product เข้าไปครับ จากนั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เรา เรา ทำ เทคข้อความเอาไว้นะว่า เดี๋ยวผมลองลิงก์ดูก่อนดีกว่ามา ได้ไหม อ้าวลิงก์ผมหายไปแล้วนะครับ อ้าวไม่เป็นไรฮะ IRISOHYAMA เอ่อ หน้ากากเพราะว่าเขามีหลายผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็ต้องแยกกันว่าเราอยาก ให้เขาหาอะไรให้นะครับ อืม รอ เอ่อ หน้ากาก สะกดผิดนะครับ ขออภัยครับ หน้ากากอนามัย หน้าไม่ กดเข้าไป ขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะ แต่ว่ามันไม่ไม่ขึ้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมลองภาษาไทยดูนะครับ คำค้นมีผลในการหานะครับ I list OHYAMA ยามะหรือเปล่า ยามะหรือยามะ อ่ะ อ่ะ ขึ้นเพียบเลยทีนี้ อ่า เหมือนเดิมฮะ แท็กไปครับ ผมเลือกอันนี้เพราะมันตรงกับ กล่องที่ที่ผมจะรีวิวอยู่นะครับ อ่า IRISOHYAMA แล้วก็จัดอันอื่นตามไปได้ครับ เพราะว่าเป็นสินค้าอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ถ้าเกิด หาลิงก์ร้าน Official ได้ก็เอามาใส่นะครับ เราก็จะค้นมาเจอให้นะครับ ก็แท็กไปครับ ผมจะแท็กอยู่ประมาณ สิบห้า Product นะครับ เผื่อร้านไหนเขา เอาไปขายแล้วเขาขายหมดเขายกเลิกลิงก์ไป มันก็จะไม่มีลิงก์นะครับ อ่า ผมได้ สิบห้า Product แล้วนะครับ ผมก็กด Done ครับ แล้วก็ลอง เอ่ออาจจะใส่ description ก็ได้ครับเรื่องเรื่องคำค้นนะใส่ไปก็ดีนะผมก็ select all copy มาที่ add description นะครับ กดเข้าไป แล้วก็วางนะครับ จากนั้นก็กด save อ่ะเดี๋ยวดูว่าผม tag product รอบนี้รอดไหมอ่ากดไปดูเลยครับ นี่ฮะ ตรงนี้สามารถกดไปดูได้นะครับ กดเข้าไป รอครับ มาแล้วครับ เราจะมาฮะ นี่ฮะ สติกเกอร์ครับ รูป affiliate นะครับ
ชอบไปเนาะแบบ
เออเวลาเราเลือกแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้ลากมาจาก
อันนี้ก็คือ
ตัวสติกเกอร์แรกอะ layout มันจะเปลี่ยนนิดนึงนะตอนแรกผมวางไว้แถวๆนี้เนาะทีนี้มาใหม่เขามาโผล่อยู่แถวนี้นะครับ ถ้าเกิดลาก layout นะครับ
ก็คือ
เออก็โดยรวมก็ก็ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ
ก็จะ
โอเคฮะ
ทั้งกล่อง
คลิปนี้ครับ
เท่าไหร่ละนะครับก็เลยจัด
ยี่สิบเจ็ด นาทีครับเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะพูดแทรกกันอีกละโอเคครับ คลิปนี้ฮะลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเทคนิค YouTube นะถ้าเกิดใครทราบอยู่แล้วมาดูก็ขออภัยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบไม่รู้ว่าทำไงทำแล้วเจอ error ก็มาพูดคุยกันในคลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะมาทำคลิปตอบนะถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดผมสามารถตอบได้นะ อันไหนไม่ได้มันก็จะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย นี่ไงรีวิวยาวสุดๆ